สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับดิฉันตรีเนตรในตาที่สาม Trinate channel เป็นฮวงจุ้ยสัญจรกันเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของตามที่ท่านผู้ชมหลายท่านได้ถามกันมาว่า ถ้าประตูบ้านกับประตูทางเข้าบ้าน จะไปเรียกว่าบันไดอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้ามันตรงกันแล้ว โบราณบอกว่าไม่ดีไม่ดีอย่างไร งั้นเดี๋ยวเรามาฟังเหตุผลในมุมมองของฮวงจุ้ยรวมพลังสามศาสตร์โดยดิฉันตรีเนตรกันนะคะ วันนี้เรามาสถานที่จริงค่ะ อาจจะมีเสียงอะไรรบกวนบ้าง และจะได้ยินเสียงลมพัด อากาศหนาวๆเย็นๆ ท่านผู้ชมก็รับเอาเลยค่ะ เพราะนี่คือพลังธรรมชาติเต็มที่นั้น เดี๋ยวเรามาดูของจริงกันค่ะ กันค่ะ ท่านผู้ชมคะ จากตัวอย่างบ้านที่ดิฉันนำมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นในวันนี้นะคะ ท่านผู้ชมเห็นไหมคะว่ามีบันได ตรงกับประตูที่จะเข้าบ้านถือว่าเป็นประตูหลักหรือประตูเอก ก็ย่อมได้นะคะ ประตูนี้เป็นประตูเดียวด้านซ้ายด้านขวาก็จะเป็นหน้าต่าง แต่หน้าต่างลักษณะหน้าต่างเขาจะเป็นทรงยาวและเป็นกระจก แต่ยังไงก็ตามนะคะ เราจะไม่พูดถึงเรื่องหน้าต่างหรือกระจกกี่บานหรือหน้าต่างกี่บานก็ตาม แต่เราจะมองในเรื่องประเด็นที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นนะคะว่าถ้าบ้านใดเนี่ยประตูเข้าบ้านกับประตูกับบันไดตรงกัน ถือว่าไม่โอเค ทำไมถึงไม่โอเค ในมุมมองของฮวงจุ้ยรวมพลังสามศาสตร์ก็จะเรียนว่าโอกาสที่บ้านหลังนั้นน่ะจะรวยยากค่ะ ก็กว่าจะได้อะไรมาก็ได้ความยากลำบาก แล้วได้มาแล้วก็เก็บเงินไว้ไม่อยู่ที่สำคัญ บ้านหลังนี้เก็บความลับกันไม่ได้ ความลับรั่วไหล ทำอะไรเนี่ย คนชาวบ้านแถวนั้นก็รู้หมดนะคะ ว่าเพราะอะไร ถ้ามองในแง่ของฮวงจุ้ยรวมพลังสามศาสตร์ในยุคโบราณแล้ว เราก็จะ บอกได้ว่าโบราณนั้นถ้าเป็นบันไดเนี่ยตรงกันกับประตูบ้านแน่นอนละค่ะ เวลาใครที่เดินผ่านมาเพราะโบราณบ้านเนี่ยก็จะไม่มีรั้วรอบขอบชิด ก็ส่วนมากก็จะเดินกันมีถนนเดินผ่านบ้านโน้นบ้านนี้ และจะมีต้นไม้กั้นเขตแดนเดินผ่านมาก็แวะทักทายกัน เพราะฉะนั้นบางครั้งคนที่เดินผ่านไปจะมีทั้งคนดีและคนไม่ดี ถ้าเป็นคนร้ายที่เดินผ่านมาเขามองมาปั๊บเขาก็เห็นโอ้บ้านนี้ไม่มีคนเลยเปิดประตูโล่งหรือบ้านนี้มีแต่คนแก่บ้านนี้มีแต่เด็กและสตรี ถ้าคนร้ายจะเข้าไปปล้นฉกชิงวิ่งราวกระทำการชั่วร้ายก็ทำได้ง่าย เพราะเขามองเห็นตลอด อันนี้เขาเรียกว่าความลับรั่วไหล เงินทองรั่วไหลได้ง่าย เป็นเพราะว่านี่แหละค่ะ บันไดตรงกันกับประตูบ้านที่โดยเฉพาะประตูหลัก และถ้าประตูบ้าน ประตูแรกตรงกันกับประตู อื่นๆที่จะเข้าในตัวบ้านอีกยิ่งแย่เลยค่ะท่านผู้ชม ยิ่งไม่มีเงินเหลือเลย เขาเรียกว่าความลับรั่วไหลก็คือเขารู้กันถึงกึ่นว่างั้นเถอะค่ะ ความลับในครอบครัวนี้หามีไม่นะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นการจะสร้างบ้านต้องดูดีๆ และเนี่ยถ้าหากว่าเราดูว่าบ้านเนี้ย หน้าบ้านเนี่ยมีบันไดนะคะ มีบันไดกี่ขั้นก็ต้องมีการนับกันอีก แต่วันนี้เราจะไม่พูดถึงว่าบันไดกี่ขั้น แต่เราจะมองว่าถ้าบันไดเข้า เอ่อ เข้าสู่บ้านไปตรงกับ อ่า ประตูไม่ว่าบ้านใดก็ตาม และอยู่นานเกิน สองหรือสาม ปีขึ้นไป เราจะเห็นแล้วว่าความผิดปกติทางด้านการเงิน ความผิดปกติของคนผู้อยู่อาศัยในบ้านหลังนั้นจะเกิดขึ้นกันมากมาย แต่จะเกิดกับใครก่อนใครหลังก็ต้องดูว่ารูปทรงของบ้านนั้นส่วนไหนที่เป็นฝ่ายที่เสีย เสียไปหรือว่าแหว่งไป ถ้าเป็นฝั่งมังกรเสียก็แสดงว่าคนที่จะรับปัญหาในบ้านหลังนี้ก่อนก็คือจะเป็นผู้ชาย ถ้าฝั่งเสือเสียก็คนที่รับปัญหา เอ่อ ในเรื่องของเงินทองรั่วไหลหรือความ เอ่อ เก็บความลับไม่ได้หรืออะไรนำความปัญหาเข้าสู่บ้านเลย ก็จะเป็นฝ่ายผู้หญิงซะมากกว่านะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้น เอ่อ ที่บอกว่ารั่วไหลก็ท่านผู้ชมลองดูสิคะว่าถ้าสมมุติ เอ่อ เรามีเอานั่งนับเงินกันสมัยโบราณจะมีการนั่งนับเงิน เอ่อ กันในบ้านเพราะยังไม่มีธนาคารฝาก ส่วนมากก็จะนับกันกลางบ้าน และถ้าประตูเนี่ยมันตรงกันอย่างนี้ เวลาลมพัดผ่านเข้ามานะคะ ลมก็จะพัดเงินนั้นก็จะไหลทะลวงออกมานอกบ้านหมดเลย เพราะลมจะมา เขาเรียกกันว่าช่องลม แล้วลมก็จะพัดเป็นแนวตรง เพราะฉะนั้นเงินก็จะรั่วไหลวันนั้นผู้ชมคะ ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้เนี่ย ก็ถือว่าเงินทองรั่วไหลได้ เพราะว่าไม่มีอะไรเป็นตัวเก็บกักเลย อ่า ก็ถือว่าประตูตรงกันและกับบันไดอีก โอ้โห จะไหลลงเหมือนกับน้ำเช่นเดียวกันละค่ะ ถ้าสมมติว่ามีการเปิดประตูน้ำให้ตรงกัน แน่นอนท่านผู้ชมน้ำจะไหลเร็วและไหลแรงมาก แล้วก็จะลงทางบันไดนี่แหละค่ะ เพราะว่าน้ำก็จะไหลจากที่สูงสู่ที่ต่ำ พลังก็เช่นเดียวกัน พลังบวกก็จะไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ เพราะฉะนั้นพลังที่ดีก็จะไม่สามารถเข้าไปในบ้านได้ ความลับก็เหมือนกันรั่วไหล เพราะว่ามองเห็นทะลุปลุกโปร่ง เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมคะ ถ้าเราไม่แก้ไขบ้านอย่างเงี้ย โอกาสที่จะรวยก็เหนื่อยนัก รวยได้ค่ะ แต่เหนื่อยมากได้มา เอ่อ ไม่ได้เก็บได้ไม่นานก็จะต้องมีเหตุให้ต้องจ่ายออกไป แต่ท่านผู้ชมคะ ทุกอย่างมีทางแก้ไขได้ บ้านหลังนี้ถ้าเราจะแก้ไขก็แก้ไขไม่ยาก ถ้าเราต้องการจะให้บ้านนี้เป็นบ้านหลักของเรา เอ่อ อาจจะมีการ เอ่อ ย้ายบันไดหรือมีการปรับเปลี่ยนประตู หรือไม่งั้นก็ เอ่อ เอ่อ ก็แก้ด้านในก็อย่าให้ประตูในประตูนอกตรงกัน และบันไดเปลี่ยน ท่านผู้ชมคะ อันนี้เรามาดูสถานที่จริงกันนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็พยายามรับสภาพบรรยากาศให้เสมือนหนึ่งกับว่าท่านได้มาอยู่ในสถานนี้ที่นี้โดยตรงนะคะ ท่านผู้ชมคะ ท่านบ้านที่เห็นนี่ท่านจะเห็นว่า เอ่อ ประตู เอ่อ บันไดกับประตูที่จะเข้าบ้านเป็นประตูเอกนั้นตรงกัน ท่านผู้ชมคะ ถ้าตามหลักโบราณและที่เขาบอกว่าบ้านหลังเนี้ยรวยยาก โอกาสที่จะรวยยากมากและความลับก็ไหล เป็นไปได้ด้วยเหตุผลอะไรในมุมมองของดิฉันตรีเนตร ฮวงจุ้ยรวมพลังสามศาสตร์ก็อธิบายได้ว่าการที่บอกว่าความลับรั่วไหลท่านผู้ชมคะ บ้านในสมัยโบราณนั้นเขามีการปลูกจะไม่มีรั้วไม่มีอะไรเป็นแบ่งเขตแดนกัน จะมีถนนเดินผ่านหน้าบ้านทุกหลัง แล้วก็จะมีไอ้แค่ต้นไม้แบ่งเขตแดนว่านี่บ้านนี้เป็นบ้านของใคร เพราะฉะนั้นบางคนเดินผ่านกันก็จะทักทายว่าสวัสดีค่ะ วันนี้มีอะไรทานบ้างไหมคะ หรืออะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นคนชั่วหรือคนร้ายที่ผ่านมา เขาก็จะมองว่าจากหน้าบ้านทะลุหลังบ้าน เพราะสมัยก่อนนั้น เอ่อ ประตูหน้าบ้านหลังบ้านก็ตรงกันอีกต่างหาก จะไม่มีอะไรขวางกั้น เพราะถือว่าจะได้ลมแรงที่แท้ ถ้าอยู่ไปนานๆเกินสองหรือสามปีจะกลายเป็นประตูที่ตรงกันก็ถือว่าเป็น อ่า ช่องลมที่จะทำให้ร่างกายมีสุขภาพอ่อนแอ ไม่แข็งแรงเจ็บป่วยได้ง่าย และจะต้องมีการเสียเงินค่ารักษาพยาบาล และบางคนก็ป่วยติดเตียง ไม่สามารถจะออกไปทำมาหากินหารายได้เลี้ยงชีวิต หรือเลี้ยงครอบครัวได้ โอกาสรวยถึงได้ยากแบบนี้แหละค่ะท่านผู้ชม ถ้าไม่มีการแก้ไขก็จะป่วยแบบเป็นโรคภูมิแพ้โรคทางเดินหายใจ และโบราณไม่มีแพทย์ที่ทันสมัยก็จะคิดว่าเป็นโรคผีโรควิญญาณ แล้วก็ยิ่งไปไหว้เจ้า เข้าทรงก็รักษาไงก็ไม่หาย ไปดื่มน้ำยิ่งเป็นน้ำสกปรกก็ป่วยหนักเข้าไปอีก ก็ยิ่งบอกว่าเป็นโรคของวิญญาณเป็นผู้กระทำ อันนั้นจริงๆแล้วไม่ใช่ละค่ะ เป็นเรื่องของพลังธาตุธรรมชาติที่พวกเรายังไม่เข้าใจและไม่รู้วิธีการของธาตุดินน้ำลมไฟเหล่านี้เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ ท่านผู้ชมคะ เรื่องความลับรั่วไหลนั่นก็คือเวลาคนร้ายเดินผ่านมาเขามองเข้าไปในบ้าน ก็เห็นว่าบ้านนี้มีไม่มีคนมีแต่เด็กและสตรีหรือมีแต่คนแก่อะไรประเภทอย่างนี้แหละค่ะ เวลาเขาจะมาปล้นทำโจรกรรมหรือคิดร้ายต่อบ้านหลังนั้น เขาก็ทำได้ไม่ยาก เพราะฉะนั้นก็ทรัพย์สินก็จะสูญหายไปนะคะ และเกิดความเจ็บปวดหรือบางคนก็อาจจะมีการฆาตกรรมกันได้ง่าย เพราะอะไรล่ะความลับรั่วไหลก็จะรู้หมดเลยว่า และบางคนก็นั่งนับเงินนับทองกันอยู่ คนเดินผ่านมาก็แอบเห็นได้ เพราะว่าสมัยก่อนนั้นเงินก็จะเก็บไว้ในบ้าน จะไม่มีธนาคารเหมือนในปัจจุบัน และอีกอย่างหนึ่งกรณีบางคนที่กำลังนั่งนับเงินหรือเอกสารสำคัญ แล้วก็นั่งอยู่ตรงกลางบ้าน และบันไดก็ตรงกันแบบนี้ แน่นอนละค่ะ ยิ่งลมแรงๆท่านผู้ชมได้ยิน เอ่อ ได้ยินขนาดนี้ไหมคะ เสียงที่เข้ามาเป็นเหมือนกับ sound effect ที่ได้คือเสียงธรรมชาติเสียงลมพัดนั่นเอง เพราะเมื่อลมพัดแบบนี้แน่นอนละค่ะ อะไรที่เป็นเอกสารอะไรที่เป็นเงินทองเป็นกระดาษ ก็จะปลิวว่อนออกมาทางประตูตรงบันไดท่านผู้ชมมองเห็นนี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละค่ะท่านผู้ชม เอ่อ ก็ถึงบอกว่าเงินทองรั่วไหลแล้วก็ความลับรั่วไหล โอกาสรวยยาก เพราะมันจะพัดจากข้างในออกมาข้างนอก เพราะฉะนั้นแต่ แต่ถ้าหากว่าเราจะแก้ไขก็ทำได้ไม่ยาก เอ่อ ก็มีหลายวิธีการก็ขึ้นอยู่กับหนึ่งกำลังทรัพย์ และโอกาสและเวลา แล้วก็ท่านชอบ บางคนก็อาจจะย้าย เอ่อ ย้ายบันไดนะคะ แต่ย้ายไปฝั่งไหนก็ต้องดูอีกทีนึงว่าจะไว้ฝั่งเสือหรือฝั่งมังกร สำหรับการย้ายถ้าย้ายผิดก็ไม่อันตราย เช่นอย่างกลายเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าปัญหาซ้ำสองนะคะ ทีนี้การที่จะเกิดปัญหาว่ารวย รวยยาก แล้วก็เกิดการเจ็บป่วย จะเกิดกับใครก่อนก็ต้องดูว่าบ้านหลังนั้นมีฝั่งมังกรหรือฝั่งเสือฝ่ายใดเสียหาย ถ้าฝั่งมังกรเสียหายก็ เอ่อ ฝ่ายผู้ชายจะเกิดก่อนทำนองนั้นนะคะ แต่ถ้าหากว่าท่านผู้ชมเมื่อเจอบ้านอย่างนี้แล้วไม่ต้องวิตกไม่ต้องกังวลนะคะ สามารถแก้ไขได้ เพราะว่าทุกอย่างเมื่อมีลบก็ต้องมีบวก เมื่อมีบวกก็ต้องมีลบ ถ้าบวกกับลบมาผสมผสานกันก็จะเกิดเป็นสายกลางมัชฌิมาปฏิปทา ก็เกิดความสมดุลที่ดีได้ค่ะ ในทุกข์ย่อมมีความสุขเสมอ ในปัญหาก็ย่อม เอ่อ ก็ย่อมมี เอ่อ ทางออกก็มีโจทย์ก็ต้องมีคำตอบว่างั้นเถอะค่ะ ท่านผู้ชมที่มีปัญหาก็สามารถสอบถามได้นะคะ ติดต่อดิฉันตรีเนตร ต้องการจะปรึกษาว่าที่บ้านของท่านหรือโรงงานออฟฟิศ บูธร้านค้าแผงลอย มีปัญหา เอ่อ จะแก้ไขอย่างไร ต้องการให้ไปวิเคราะห์ถึงสถานที่จริงก็ติดต่อได้นะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ ห้า เก้า หรือท่านต้องการจะสอบถามทางไลน์ก็คุยกันได้นะคะ ยินดีให้คำแนะนำ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ ห้า เก้า ก็เป็น ไอ ดี ไลน์นะคะ เอ่อ ทุกอย่างมีแก้ได้บ้านหลังนี้แก้ได้ค่ะ แต่แก้อย่างไรนั้นก็แล้วแต่ว่าเราจะ เอ่อ ชอบแบบไหนสถานที่จะอำนวยยังไง ท่านผู้ชมถนัดแบบไหนที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายยังไงฮวงจุ้ยรวมพลังสามศาสตร์ เอ่อ พร้อมที่จะดีช่วยกับทุกท่านได้พบกับสิ่งที่ดีๆในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เพราะว่าปีหน้า วิกฤตเศรษฐกิจแรงแค่ไหนนั่นก็คือเป็นโอกาสที่เราจะพลิกวิกฤตมาเป็นโอกาสของเราได้เช่นกันถ้าท่านติดตามตาที่สาม Trinate channel นะคะอย่าลืมนะคะพบกันติดตามกันในคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามกันเยอะๆนะคะจะได้มีกำลังใจนำสิ่งที่ดีมาต่อเพื่อนพบกันคราวหน้านะคะสวัสดีค่ะ